น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ 10 กลิ่นกลิ่นเหมือนกับน้ำหอม counter brand ได้ไปสรรดมกันมาหมดแล้วนะครับ คือเยอะมากจริงคือไม่อยากให้เห็นแบบเบื้องหลังเลยเพราะว่าดมแบบเยอะมากแล้วก็นั่งเปรียบเทียบนั่งทำการบ้านเยอะมาก พอแค่นี้แค่นี้พอ โอ้แบบฉันไม่อยากพูดเลยว่า ฉันมีความทรงจำกับกลิ่นนี้ที่ดีมาก มา come on เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ ขอดม ได้มั้ยคะ ในแง่นั้นคือวันนี้นะคะบอกเลยว่ามาในลุคของ maid สาวมีชื่อว่านีน่านะคะนีน่าเนี่ยเป็น maid ก็จริงแต่ว่าเป็น maid ในครอบครัวที่ค่อนข้างพุ่งตรงว่ามีฐานะนะคะ แล้วก็ทำให้นีน่าที่เป็น maid เนี่ย หัวสูงไปด้วย <laughs> คือนีน่าแบบจะใช้อะไรนีน่าก็ต้องมีรสนิยมอะค่ะ ถึงเป็นของที่ราคาไม่แพงนะคะ แต่ว่ากลิ่นเกินเลยต่างๆเงี้ยก็ต้องแพงนะคะโอ้ยเพราะว่าแบบนีน่าพูดเลยนะ จริงๆแล้วนีน่านะทำงานครัวนะคะนีน่าชอบอะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับครัวครัวครัวนะคะ แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย คือนีน่าแบบเอ็นฉีกไง ก็เลยแบบเฮ้ยทำงานครัวต่อไม่ได้แซวก็เลยต้องไปทำงานซักล้างนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ทางของนีน่าเลยอะค่ะนีน่าไปดมน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็รู้สึกว่าว้ายน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ละกลิ่นนี่บางอันก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยขออนุญาตไปดมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มากมายประมาณ 50 กลิ่นได้อะคุณผู้ชม เพื่อเฟ้นหา 10 กลิ่นนะคะ ที่มีความกลิ่นเหมือนกับน้ำหอม counter brand นะจ๊ะอ่ะก็พูดกันตรงๆนะคุณผู้ชมว่าอันนี้เป็นภาค 2 นะคะ ภาคแรกเนี่ยเราได้ทำไปแล้วนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมแบบ counter brand ในแง่นั้นใช่ไหมแต่มันก็ไม่หมดแค่นั้น แล้ว episode นี้นะคะ มันไม่ได้มีโจทย์มาให้เหมือน episode ที่แล้ว ฉะนั้นน้อยหนึ่งนะคะ ก็เลยจะต้องสละจมูก สละพื้นที่บ้านนะคะ ในการเก็บน้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะมาก มานั่งดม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 จนคัดออกมาเหลือ 10 กลิ่นอย่างที่นีน่าบอก 10 กลิ่นนี้นะคะ มันจะมีความเหมือนกับน้ำหอม counter brand ในแง่ไหนนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ อุ้ยเจ็บมืออะค่ะเอาละค่ะ นีน่านะคะ ขอแบบว่า present เลยนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้เลยค่ะ Fineline Happiness เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ จาก Fineline กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยี Fresh Capsule แคปซูลที่สามารถปล่อยความหอมนะคะ แล้ว Fresh ก็คืออะไร กลิ่นมีความแบบสดชื่นไม่ฉุนนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยในแง่นั้น <laughs> หอมอะไรในขนาดนั้นนะคะ นีน่าเนี่ยตำมาทั้งหมด 3 สีเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาออกใหม่ 3 สีเลยมาเริ่มที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะ สีนี้นะคะก็คือเอาง่ายๆคือสีม่วงนะคะ กลิ่น Dreamingkiss ฝันแล้วก็โดนจูบแล้วโดนจูบแล้วก็ฝันแล้วก็งงมากเลยนะคะนีน่าแบบว่าชอบ story ซึ่งก็จะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นรูปดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกลิ่นเขาเนี่ยจะมีความเป็น floral fruity นะคะ มาดมกันเลยดีกว่านะคะอุ้ยเป็นความคุ้นเคยคุณผู้ชม ถ้าพูดออกมาคุณผู้ชมมันรู้เลย มีความเป็น fruity มีความเป็น floral มีความซุกซนเซ็กซี่ ดมแล้วนึกถึงสีแบบชมพูชมพู ฉันบอกเลยนะ ว่าตัว Fineline Dreamingkiss ตัวนี้นะคะ กลิ่นเหมือนกับ Victoria's Secret Bombshell อยู่นะ เอาจริงๆเนี่ย เฮ้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวลองสี เปรี้ยว หวานดูอายุน้อยน่ารักนะคะ แล้วก็พอมาดม Dreamingkiss ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ในแง่นั้นคุณผู้ชม ลองดูมันมีความ floral fruity นะคะ หอม น่ารัก เซ็กซี่นิด ๆ เรา move on เลยนะคะ กับ Fineline เหมือนเดิมนะคะ เป็น Fineline สีชมพูค่ะ Fineline Sweetiepink ก็ยังมีเทคโนโลยี Fresh Capsule เหมือนเดิม ตัวคอลเลคชันใหม่เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันสามารถตากในที่ร่มก็ได้ ซักกลางคืนก็ได้ ไม่ทำให้กลิ่นอาบและกลิ่นไม่ฉุน คือชอบที่คำว่ากลิ่นไม่ฉุนนะ เพราะว่าเราดมแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องจริง เฮ้ย มันแบบอวยอ่ะนึกออกปะมันเกินไปไหมเฮ้ย เอาจริงปะไม่อวย หอมจริงว่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ กลิ่นมีความแพงจริง เพราะว่านีน่าบอกแล้วนะ ถ้ามันไม่แพงนีน่าไม่ไหวเซลนะ ดมปุ๊บนะ มีความ pink แหละ มีความเป็นสีชมพูนะคะ กลิ่นคล้ายๆดอก peony นะคะ ปนกับความเป็นวานิลา ความเป็นขนมขนมอะคุณผู้ชม มันมีความแบบ เฮ้ย มีความเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่ด้วยอะเป็นเบอร์รี่ เป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็ผสมกลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นที่เราคิดว่ามันมีความคล้ายนะคะ นั่นก็คือ I'm so into you นั่นคือตัวนี้ค่ะ อารินะคะ Ariana Grande Sweet Like Candy ซื้อไปเลยจ้ะ น้องปอมปอมนะคะ กับตัว Sweetiepink นะคะ มันมีความแบบคล้ายอยู่เหมือนกัน คือมันมีความเป็นขนมค่ะ มีความเป็นเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีความเป็นดอกไม้ที่แบบ blend กันมาแบบดีอ่ะ เออ คือต้องแบบถุงละหมื่นนะเอาจริง ต่อเลยนะคะกับกลิ่นสุดท้ายนะคะใน Fineline ที่เป็นคอลเลกชัน Happiness ของเรานะคะ คือบอกเลยว่ากลิ่นเนี้ย <laughs> มีความเป็นนีน่ามากๆ ว้ายตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นสีทองนะคะ Blommingfresh หรูหราอยู่แล้วในแง่นั้น เรามาดมกันเลยนะคะ กลิ่นนี้นะคะ มันจะมีความสว่างไสวค่ะ สว่างเหมือนแดดยามเช้าคุณผู้ชม และดมแล้วรู้สึกถึงสีเหลืองแบบอ่อนๆเนี่ยเหมือนแบบเหมือนตัว packaging เลยอะสีแบบเหมือนสีเหลืองอ่อนๆนะคุณผู้ชมทำให้เรานึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่เราชอบมาก มันมีความเป็นน้ำผึ้งเว้ยคุณผู้ชม หวานๆน้ำผึ้งนะ ดอกไม้สีขาวนะคะ ผสมกับความแบบเซ็กซี่ของอัมพันธ์เสียเงินแล้วแค่นี้ ตัวนี้นะคะ กลิ่นเหมือนตัวอะไรรู้ไหม Paco Rabanne Lady Million ค่ะ เพราะว่า Lady Million เนี่ยมีโน้ตที่มีความใกล้เคียงกับตัวนี้เยอะอยู่เหมือนกัน มีทั้งน้ำผึ้งด้วย มีทั้งแบบอัมพันหรือว่าตัวดอกไม้สีขาวอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีโน้ตใน way นั้นนะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีฝานะ ขอแบบฉีดใส่แบบทิชชู่นะคะ โอ้คือมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งอะที่ผู้หญิงทุกคนอะใช้ Lady Million มันจะมียุคหนึ่งที่มันดังมากๆอีแบบ packaging อันเนี้ยแล้วคือตอนนี้มันก็ยังหอมอยู่นะคุณผู้ชม แล้วพอไปดมตัว Fineline ที่เป็นแบบ Blommingfresh สีทอง เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงตัวเนี้ยหอมกว่านิดนึงด้วยอะมันดูแบบลึกกว่านิดนึงอะมันดูมีกลิ่นแบบอะไรไม่รู้ที่เรารู้สึกว่ามันสว่างเหมือนผ้าตากแดดมาแล้วอะงงมาก ต่อเลยนะคะ กับแบรนด์ต่อไปเลยนะคะ ที่เราเนี่ยได้ไปสรรดมกันมาหมดแล้วนะคะคือเยอะมากจริงคือไม่อยากให้เห็นแบบเบื้องหลังเลยเพราะว่าดมแบบเยอะมากแล้วก็นั่งเปรียบเทียบนั่งทำการบ้านเยอะมากจนกว่าจะได้ 10 กลิ่นนี้นะคะ ซึ่งอยากรักษามาตรฐานของเราในคลิปแรกไว้ที่แบบว่าเฮ้ยมันมีความดมดมดมอะไรอย่างงี้ถึงแบบตอนแรกมันจะมีโจทย์แล้วเรามาพิสูจน์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันยากกว่านะคุณผู้ชมเพราะมันไม่มีโจทย์เราต้องหาทำเองหาโจทย์เองนะคะ ซึ่งหาเจอ นะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือดีนี่นะคะดีนี่แบบว่า Baby Fabric Softener นะคะ เป็นแบบ newborn เป็นแบบว่าเด็กเกิดใหม่ในแง่นั้น อันนี้คือกลิ่นที่ชื่อว่า Morning Fresh แบบยามเช้าอะไรในแง่นั้น เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากๆนะ เป็นกลิ่นแป้งเด็ก มีความแป้งเด็กผสมกับ citrus เบาๆ powdery citrus นะคะ แล้วก็มีความเป็นกลิ่นคล้ายๆ cotton มันจะกลายเป็นกลิ่นไหนไปไม่ได้เลยคุณผู้ชม Bvlgari นะคะ Petit et Maman นะคะ ตัวที่เป็นแบบว่ากลิ่นแบบแป้งเด็กในตำนานนะเอาง่ายๆ ที่น้อยหนึ่งหลอกปะเนี่ยฮะนีน่าเธอจมูกเธอยังดีอยู่หรือเปล่านะ อย่างนี้ เนี่ยมันจะมีความเป็น citrus นะคะ ผสมกับ powdery ซึ่งดีนี่ที่เป็นแบบสีฟ้าก็มี แต่ถามว่ามันเหมือน 100% ขนาดนั้นไหมยังนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันมี cotton มาด้วย กลิ่นมันจะ soft กว่านิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะอ่ะโอเค มีความเป็นส้มชัดเจน ตัวนี้จะ soft กว่า ถามว่ามันคล้ายกับตัวนี้Bvlgari เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นีน่าให้ประมาณ 60% นะคะ ที่คล้ายนะคะ แต่แบบกลิ่นอื่นๆอะไรเงี้ยก็มีความคล้ายลดหลั่นกันไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ประมาณ 60% แต่เวลาใช้อารมณ์เดียวกันไหมเดียวแม่นะคะอ่ะโอเค move on เลยนะคะ แต่ยังเป็นยี่ห้อดีนี่อยู่เลยนะคะดีนี่นะคะ สีม่วงนะคะ เป็น newborn เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่น night wash คือแบบซักกลางคืน you know that เฮ้ย ซักกลางคืนเหรอ Fineline ก็ซักกลางคืนได้นะ Collection Happiness อะอุ้ยโหขายทุก 5 นาทีงงปะดีนี่นะคะ ตัวที่เป็นสีม่วงเนี่ย night wash เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความเป็นแบบ lavender ในแง่นั้น เออ เชื่อยังว่า night wash อันเดียวกัน เป็นสีแบบโบสีเดียวกับซองเลยว่ะแม่นะคะอ่ะดมดูสิคะว่าตัวดีนี่สีม่วงจ้ายังไง มันมีความสะอาดสะอาดค่ะ กลิ่นเนี้ยค่อนข้างต่างกับตัวสีฟ้าอยู่แบบเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มันมีความนวลค่ะ มีความนวลๆของแบบแป้งนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบ ถ้าเขาบอกว่ามันคือลาเวนเดอร์เราก็เชื่อแหละว่ามันเป็นลาเวนเดอร์นะ แต่ว่าพอดมไปดมมามันมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นพวกไอริชหรือว่าเป็นพวกแบบ violet อะเป็นแบบดอกไม้ที่มีความ powdery นะคะลาเวนเดอร์มันอาจจะเข้มไปในความรู้สึกเรานะ ซึ่งแบบในเนี้ยก็ถ้าเขาบอกว่ามีลาเวนเดอร์เราก็เชื่อก็ได้ แต่ว่าสำหรับเราถ้าเราไม่รู้มาก่อน เราว่ามันเป็นพวกตระกูลไอริชผสมกับแป้งอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งพอเราดมไปดมมาแล้วนั้นมันมีความคล้ายกับตัวนี้ค่ะ Lanvin นะคะ Éclat de Pêche ใช่ไหมเออตัวเนี้ยง่ายๆนะคะ ทุกคนใช้ได้กันแบบว่าเออเออดีจังเลยนะคะอ่ะเนี่ยมันมีความแบบใสกังวานสะอาดเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ แต่อันนี้จะหวานกว่านิดนึงนะคะ ซึ่งเราว่าเวลาเราซักตากหรือว่าเราแบบ activate มันเรียบร้อยแล้วว่าเราว่ามันคล้ายกันมากๆนะคะ เพราะมันมีความเป็นดอกไม้ที่ powdery ค่ะ เออนะคะ งั้นดีนี่สีม่วงก็Lanvin ให้อยู่นะคะ ประมาณ 70-80% เลยแม่นะคะ พี่น้อยหนึ่งแล้วเปอร์เซ็นต์ของตัว Fineline ล่ะ 90 ไปเลยอย่างละ 90 เฮ้ย เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เชื่อก็ลองซื้อดมกันดูนะคะอ่ะโอเคต่อเลยนะคะ กับยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เราอ่ะไปโผล่ในคลิป part 1แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ก็แอบทำกลิ่นได้หอมเหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้วก็คล้ายกับกลิ่นน้ำหอมหลายตัวด้วยว้าย นะคะเมาส์กันนะสินะคะ นั่นก็คือยี่ห้อที่ชื่อว่า Smart นะคะ Smart สีชมพูเข้มๆ ชมพูม่วงๆเข้มๆนะคะ ตัวนี้ก็ชื่อกลิ่นว่า Blossom Bloom นะคะ เอาจริงน้ำยาปรับผ้านุ่มหลายตัวชื่อแบบคล้ายๆๆกันจำรูปภาพเอานะคะจำแบบลักษณะซองจำสีอะไรเงี้ยเอาแบบง่ายกว่าแบบ Smart ชมพูม่วงอย่างเงี้ยอ่ะดมกันเลยค่ะ Smart ชมพูม่วงนะคะ จะเป็นยาไง เฮบัสเฮเป็นดอกไม้สีชมพูนะปนมากับความเป็น patchouli ค่ะ มีความเป็นน้ำหอมที่ซับซ้อนอยู่พอประมาณ เข้ม แล้วก็ดูแบบเหมือนมีความเป็น green note เบาๆ ผสมกับดอกไม้นะคะ ซึ่งพอเราดมปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกถึงตัวนี้เลยค่ะ Giorgio Armani ที่เป็นซินะคะ แต่ว่าเป็นซิรุ่น Fiori นะคะ คือแบบซิ Fiori เนี่ยมันจะมีความเป็นดอกไม้มากกว่า มีความเป็นดอกไม้ขาวด้วย แล้วก็มีความเป็นดอกไม้สีชมพูอะไรบางอย่าง โทนเดียวกันนะคะ ตัว Smart ที่เป็นแบบสีชมพูม่วงเนี่ยมีความเป็นสี Fiori อยู่เหมือนกันนะคะ สีตัวสีชมพูนะ ซึ่งแบบอ่ะมันมีความครีมครีมนิดนึงนะคะ มีความแบบ creamy นึงคือพุ่งตรงว่าถ้าดมอย่างเงี้ยแรงนิดนึงนะคะ แต่ต้องแบบไกลๆประมาณเนี้ยมันจะนวลๆสีชมพูที่ไม่ใช่ชมพูใสเป็นชมพูทึบๆนะคะ ซึ่งมันมีความคล้ายเป็นอารมณ์เดียวกับตัวสี Fiori ตัวนี้นะคะ ในระดับประมาณ 70% คือตัวอื่นๆที่เรา test มานะ มันก็ไม่ได้แปลว่าคล้ายน้ำหอมทุกตัวนะ บางตัวเราก็ไม่รู้เลยเว้ยแบบดมแล้วไม่คล้ายอะไรเลย คือยานไม่เปิดนึกออกปะแต่ตัวเนี้ยฉันบอกเลยว่าเปิดกว้างเลยอะอันเนี้ยนั่นก็คือยอด Smart เหมือนกันนะคะ สีทอง Super Soft Plus นะคะ กลิ่นแบบยังไงอะแม่ คือมันมีความสีทองจะสู้ Fineline ได้หรือเปล่าไม่รู้สนใจเซลนะคะ มา Smart นะคะ สีทอง โอ้โห 100%เฮ้ย กับน้ำหอมที่เคยดมมา แต่ก็พูดตรงๆว่าน้ำหอมที่มันเหมือนนะ เป็นน้ำหอมที่ใช้ยากอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้นะคะ มีความเป็น powdery มีความเป็นแป้ง มีความเป็นแบบแป้งและแป้งและแป้งและแป้ง แล้วก็มีความเป็นดอกไม้ในโทนแป้งอีก คือโคตรแป้งอะแล้วไม่ใช่แป้งเด็กด้วย เป็นแป้งผู้หญิง เป็นแป้งผู้ใหญ่ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราว่ามันเหมือนกับตัวนี้มากเลยนะคะ Insolent นะคะของ Guerlain Insolent เนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็ได้มาประมาณนึงแล้ว แล้วก็มันมีความเป็นแป้งแหละ แต่มันค่อนข้างผู้ใหญ่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาอยู่ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค จดจำได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ง่ายนะคะ ในการใช้ Insolent มีความแป้ง พูดตรงๆว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างไปในทางวินเทจหน่อยนะคะ Smart ตัวสีทองกับ Insolent 100%ลองดมดูไปหามาดมดูก็ได้ ต่อไปเลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฉันเห็นซองแล้วฉันแบบว่าอุ้ยว้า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 เพราะว่ามันคือ Downy นะคะ BTS ตัวนี้ Downy BTS เนี่ยจริงๆมันมีหลายสีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเลือกสีม่วงมาคือสีแดงอ่ะเราเคยรีวิวไปแล้วใน part 1เนาะก็ลองไปดูกันได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีม่วงนะคะ เราก็เลยอยากรู้เอ๊ะสีม่วงเนี่ยมันกลิ่นเหมือนอะไรนะคะ ตัวนี้ชื่อว่ากลิ่น Downy Mystique นะคะลึกลับหรอในแง่นั้น มีความเป็นเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีกล้วยไม้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีความเป็นคล้ายๆวานิลา คือดมแล้วรู้สึกถึงเป็นสีม่วงจริงๆแหละ แล้วก็รู้สึกถึงแบบความเป็นมืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รู้สึกน่ารักด้วย เพราะว่ามีแบบ บ้าแซวกลิ่นตัวนี้นะคะ มันมีความคล้ายกับตัวนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Victoria's Secret นะคะ Sexy Night นะ ตัวนี้มีความเป็น fruity มีความเป็น floral อยู่นิดๆนะคะ มีความเป็น dark dark ที่มีความมาในโทนวานิลาด้วย มีความ green note เบาๆ แต่พอมาดมกับตัวเนี้ย Downy Mystique เออนะคะ เฮ้ย คล้ายเลยอะประมาณ 70-80%เลยนะคะ ให้อารมณ์ที่แบบดมและเห็นเป็นสีนี้จริง ๆ ด้วยอะแล้วคือพอแบบพอดมปุ๊บนะก็เซ็กซี่เออได้แง่นั้นตัวต่อไปก็ยังเป็น Downy นะคะ ซึ่งเป็น Downy ที่แบบว่า premium perfume เป็นซองสีชมพูแบบโอ้แสบตา Downy Premium Perfume Adorable Bouquet หน้าซองเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ารูปส้มใช่ไหมรูปแบบสตรอเบอรี่มีความเป็นดอกไม้ก็ต้องเป็นโทน floral fruity แน่ ๆ เลยนะคะ กลิ่นที่พุ่งขึ้นมาเลยนะคะสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่กับส้มนะคะ ที่มาในแบบเลเวลเท่า ๆกัน แล้วก็รองมากับดอกไม้จริง ๆ คือรูปที่อยู่บนซอง เออ เชื่อแล้วนะคะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นกลิ่นน้ำหอมตัวหนึ่งค่ะ ที่มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีโทน citrus โดดเด่น แต่ถามว่าตัวนี้เหมือนกับตัวที่เรากำลังจะพูดขนาดนั้นไหมไม่ขนาดนั้นนะคะ ประมาณ 50%เท่านั้น แต่อารมณ์มันอะไม่หนีกันเว้ย นั่นก็คือ Burberry Her ค่ะ Burberry Her เนี่ยมันมีความแบบมีความเป็นสตรอเบอรี่กับส้มนะคะ แต่ Burberry Her เนี่ยจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ในตอนกลางและปลายมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้อยู่นานมาก แต่กลิ่น top ของมันที่เป็นสตรอเบอรี่กับส้มในแง่นั้นนะแบบแมนดารินกับสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้มีอารมณ์เดียวกับ Downy Adorable Bouquet ค่ะ ไม่ได้เหมือนแบบ 100%ขนาดนั้นนะ เพราะกลิ่นกลางกับกลิ่นท้ายของ Burberry มันเป็นแบบอีก way นึงนิดนึงอะคือแบบเลี้ยวไปอีกทางนึงอะแต่เนี้ยมันยังเป็นกลิ่นแบบ top note ของตัวนี้ยาวๆอยู่นะคะ ก็อ่ะแล้วแต่ละกันเพราะว่าเนี้ยมันไม่ได้เหมือนแบบ 100%ขนาดนั้นก็ประมาณ 50-60%ต่อไปนะคะ เป็นกลิ่นสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมก็คือกลิ่นแบบ Comfort ฮะอะไรนะ Tom Ford เหรอไม่ Comfort Comfort ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Darling นะคะแบบที่รักซะ Darling ตัวนี้นะคะเป็น Luxury Perfume ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เคยดมตัวที่เป็นแบบสีอื่นๆไปแล้วนะ แต่ว่าสีนี้ยังไม่เคยดมนะคะ แล้วพอดมปุ๊บ มีความแบบ creamy มีความเป็นดอกไม้ที่มาในโทนเข้มนิดนึงนะคะ ซึ่งพอเราดมปุ๊บ เราระลึกชาติได้เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวนี้อยู่เหมือนกันนะเว้ย Miss Dior Absolutely Blooming นะคะ เป็นกลิ่นที่ love hate ของดิฉันนะคะ ทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลิ่นนี้นะคะ มันจะมีความแบบค่อนข้างแรงนิดนึง มัน absolutely อ่ะ มันแบบแรงนะ ต้องรู้เลยอ่ะ พอแค่นี้แค่นี้พอ โอ้แบบทำงานดีนะคะ ตัวนี้คือทำงานตลอดกาล แล้วก็แบบมีความแบบติดทนมาก ๆ ซึ่งมันเป็น creamy creamy แล้วมากับ fruity floral นะคะ ซึ่งตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยจะใสกว่า แต่จะบอกว่ามันเหมือนกับ Miss Dior เฉยๆไหม ไม่นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมี fruity เข้ามา และตัวเนี้ยก็มี fruity เราเลยรู้สึกว่ามันมีความเหมือนกับตัว Miss Dior Absolutely Blooming มากกว่าตัวที่เป็น EDP อ่ะ เราก็ได้ดมกันทั้งหมด 10 กลิ่นแล้วนะคะ แล้วก็ให้เลือกมา 1 กลิ่นละกันที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุดนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ทุกกลิ่นหอมหมดเลยแหละ แล้วก็แต่ละกลิ่นก็มีissue ต่างกันไปนะคะ แต่ว่าฉันไม่อยากพูดเลยว่าฉันมีความทรงจำกับกลิ่นนี้ที่ดีมากนะคะ แล้วก็ ยังไม่เคยเจอน้ำหอมกลิ่นนี้ หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เป็นกลิ่นแบบนี้ แล้วพอได้กลิ่นแล้วก็คือแบบเทใจไปให้แล้วนะคะ หอมอะแล้วดูแพงนะ ก็บอกเลยละกันว่าเฮ้ยเราชอบตัวนี้ที่สุดเลยอะนั่นคือ Fineline ตัวที่เป็นสีทองนะคะ สีทองตัวนี้ก็คือ Blommingfresh นะคะ อันนี้ชอบที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ปะ story มันมาเต็มอะค่ะ อย่างที่เราเคยเล่าๆไปนะว่า Paco Rabanne ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่มันมี story กับเราทั้งที่ตัวเป็น Black XS ที่เราอยากได้มากๆ แล้วก็ทุกวันนี้ก็หาแบบยากมากๆแล้วนะ แต่ว่าได้มาแล้วนะ เอ้ยแรงปะ แต่ตัวเนี้ยที่เป็น Lady Million นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากได้มากๆเลย แล้วก็เราได้กลิ่นมันขึ้นมาแล้วว่าโหภาพในช่วงแบบวัยรุ่นตอนต้นนะคะมันแบบกลับมานะคะ แล้วก็มันมีความแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นผู้หญิงที่หอมนะคะ แต่ผู้ชายก็ใช้ได้งงมากเลยอะคือแบบ มีความเป็นน้ำผึ้ง มีความเป็นอำพัน มีความเป็นดอกไม้ขาวที่แบบเป็นผู้หญิงรวยๆอ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยชอบสุด มันต่างจากกันอื่น ดูแบบสว่าง ดูสดใส สว่างไสวดมแล้วแบบเหมือนห้องสว่างห้องกว้าง แล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะมาอัดตรงนี้นะคะ เราอ่ะก็ดมมาแบบเยอะมากประมาณแบบ 50 กลิ่นได้อ่ะ คือให้มันเหลือ 10 กลิ่นตรงนี้อ่ะ แล้วมันมียี่ห้ออื่นๆที่แบบเราไม่รู้สึกว่ามันเหมือนน้ำหอมอะไร เราก็ไม่ได้เอามาพูดใช่ไหม อันเนี้ยที่มันรอดชีวิตอะก็คืออยู่ตรงนี้ 10 กลิ่นที่มันมีความคล้ายๆคลึงๆกันในประมาณแบบว่า 50% 60% 70 80 อย่างที่เราแบบบอกกันไปนะคะ ว่าแต่ละตัวเหมือนตัวไหน เอาจริงไม่ได้ลำเอียงด้วย Fineline อ่ะมันมีความแบบลึกๆ แล้วมีความซับซ้อนอะกว่าอันอื่นนิดนึงอะไม่ได้บอกโหต่างกันขาดขนาดนั้นมันคือนิดนึงอะคุณผู้ชม แต่ว่าที่เราบอกว่ามันเหมือน Lady Million ก็คือเหมือน แล้วก็อ้าวยังไม่พอตัวสีชมพูที่บอกว่าเหมือนอาริอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนอะแล้วก็ตัวเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยอะรูปลักษณ์ภายนอกมันดูแบบไม่ใช่ Victoria's Secret แต่แบบเหมือนมาก เอาจริง Fineline ทั้ง 3 ตัวนะคะ หอมว่ะคุณผู้ชม แต่ตัวอื่นก็หอมนะ แต่ว่าเราว่ามันเหมือนสุดอะมันประมาณ 90% เลยนะ เอาจริงๆ อะคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อนะ ลองไปดมเลย กลิ่นง่ายๆที่แบบพิสูจน์กันได้ง่ายๆเลยนะ สีทอง เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีทองที่เป็นแบบ Paco Rabanne หลายคน น่าจะเป็นเจ้าของละแล้วก็เคยได้กลิ่นแล้วด้วย หรือตัวที่เป็นแบบสีออกม่วงๆอันเนี้ยที่มันกลิ่นเหมือน Victoria's Secret อะลองไปดมเหมือนจริง แล้วมันมี episode แรกอะที่เราเคยทำว่ามันเหมือน Victoria's Secret ใช่ปะอีนี่เหมือนกว่าอีก สีทองคือ the best ว่ะ มันไม่เหมือนกับอันไหนเลยอ่ะ มันนุ่ม มันละมุน มันแบบซื้อเสื้อมาแบบ 199 ซักด้วยเนี้ย12,000 Fineline นะคะ แนะนำสีทองเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันหอมที่สุดแล้วในบรรดาคอลเลกชันที่เป็น Happiness นะคะ แต่ว่า Happiness ทุกตัวก็หอมนะ ก็เอาเรื่องนะ ก็หอมอยู่นะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่หอม ก็หอมดีเหมือนกัน แต่ว่าเลเวลความใกล้อาจจะแบบไม่ใกล้มากเหมือนที่ Fineline ทำได้นำเสนอทางเลือกให้คุณผู้ชมด้วย เผื่อใครจะชอบกลิ่นแนวอื่นๆ ก็สามารถดูตัวที่เหลือได้ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คืออะไร <laughs> Fineline สีทองนะคะกลิ่น Blommingfresh ฉันบอกเลยนะว่า EP เนี่ยเป็น EP ที่ฉันทำนานมาก เพราะว่าฉันต้องมานั่งดม วันหนึ่งอะได้เต็มที่อะน้ำยาปรับผ้านุ่มอะตัดดมตัดดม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 แล้วมานั่งเปรียบเทียบแบบ10 กลิ่นก็จมูกฉันก็เริ่มไม่ไหวแซวอย่างเงี้ยแล้วก็ดมไปประมาณเกือบ 50 กลิ่นอะหลายยี่ห้อมากๆๆๆนะคะ แล้วก็ คัดมา 10 ตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็ตาม ลองไปพิสูจน์กันได้ เพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มถุงหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่เว้ย ก็ลองดูนะคะว่าแบบใครที่มีน้ำหอมแบบตัวนั้นๆที่เราบอกเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้ว หรือว่าอยากลองกลิ่นที่แบบคล้ายๆแบบนี้แล้วลองดูแล้วแบบถ้าชอบก็แบบไปซื้อน้ำหอมตัวนั้นมาลองใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คุณผู้ชมได้เลยนะคะ EP นี้นะคะก็แค่นี้แหละค่ะสำหรับนีน่านะคะ ก็จะซักผ้าทั้งทีนะคะนีน่าก็ต้อง <laughs> Fineline ค่ะ เพราะว่ามันมีความ high-end แล้วมันมีความใกล้กับน้ำหอมแบบว่าเกือบ 100% อะ90 แบบ 90 บวกๆในแง่นั้น ทุก 5 นาทีเข้าใจปะนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม <gasps> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnoyneungmakeup ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การหัวใจแบบเบี้ยวๆนิดนึง เพราะว่านีน่าเอ็นฉีกนะคะอ่ะโอเคค่ะ ใครอยากดูคอนเทนต์ไหนๆ อยากดูน้ำหอมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ข้างล่างมาได้นะคะ เดี๋ยวหน้าเนี่ยก็จะแบบว่าไปดูให้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นพวกแบบ high-end เท่านั้นนะ ไม่งั้นหน้าไม่มานะ ในแง่นั้น โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยนีน่า นีน่าย่อมาจากอะไรรู้ไหมนีน่ารักว้ายเป็นนีที่น่ารักแล้วแบบดูแรงอยู่ในทีแต่ว่าน่ารัก แล้วก็มีความแบบ Lady Million แบบ มันเป็นกลิ่นแห่งความทรงจำฉันจริงๆนะแบบน้ำผึ้งด้วยอ่ะ มันเป็นน้ำผึ้งอำพันอ่ะ Fineline สีทองอ่ะ เธอทำดีไฟไลน์นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
We'll be a fine line.